Band Battle ระหว่างสองวงดนตรีแห่งยุค Three Man Down บุ้งกี๋แบนด์
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
ของเขา
ไม่ค่อยชอบหน้านักร้องเลย
ตายได้เฮีย
จะมันหรือจะมั่ว วันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าและทาง YouTube สี่ทุ่มสี่สิบห้าเตรียม battle
ใครพี่ใครใคร ใคร ใครนี่ ฮะ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ขยันมีเรื่องซะด้วยเว้น พวกผมนี่พร้อมแล้วผมบอกให้เลยพี่ เออ นะนะจิ๊บ